ชาครูนะ เป็นนิมิตหมายอันดีว่าทีมงานการแสดงของลิเก พระเอกผู้มีแต่ให้ เทพไท้ พรเทวานะ วันนี้ปักหลักทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านตะเคียน ตำบลสวาย อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับ ถ้ามาถึงแล้วก็จับจองมองหาที่นั่งให้เหมาะกับสายหูสายตาของพระคุณท่านนะ อีกไม่กี่วินาทีเบื้องหน้าต่อจากนี้ไปนะ ท่านจะได้รับชมนะ ลิเกแห่งอีสานใต้ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์
จักรยานคันที่ 2 รองจากคันแรก คันแรกนี่
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ ทางท่านคณะเจ้าภาพ คณะกรรมการ ผู้จัดงาน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะฮะ ที่ได้ติดต่อทีมงานลิเกพระเอกผู้มีแต่ให้ เทพไท้ พรเทวา มาประดับเกียรติในงานของพระคุณท่านในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ได้ตะกร้า ได้เคียว ได้อะไรอีกเนาะ
ครับ ก็ลำดับต่อจากนี้ไปนะ ขอเรียนเชิญนะ ท่านคณะกรรมการหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ท่านผู้ใหญ่บ้าน กำนัน ผู้นำชุมชนนะฮะ ขึ้นสู่บนเวทีนะ ปราศรัยนะ ชี้แจงว่างานนี้เป็นมายังไงนะ จัดเพื่ออะไรนะ กราบเรียนเชิญเลยนะ เวลานี้เลยนะ หรือยังไงแจ้งด้วยนะครับ
ท่านไหนอยากได้รางวัลใหญ่ก็มาจับเอาเถอะโยมเอ้ย บัตรละ 50 เนาะ ไม่ถูก
ครับ ยังไงก็เชิญไปจับให้หมดนะฮะ
ศรัทธาของญาติโยมเรา
บัตรละ 50 บาทนะฮะ
ไถหม้อ หรือจะเป็นตะกร้า นาฬิกา พัดลม ตู้ พัดลม
ก็กราบเรียนเชิญนะครับ ท่านเจ้าภาพนะครับ หรือว่าท่านผู้ใหญ่ ท่านกำนันนะครับ หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานนี้นะครับ ขึ้นมาปราศรัยด้านหน้าเวทีนะครับผม ก่อนที่ทางทีมงานของเราจะทำการลงวาออกแขกแจกจ่ายนักแสดงนะครับ ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับผม อาจารย์นักดนตรี เธอเพลงแต่งมา
เนี่ย พระก็ยังห่มคลุมเลยโยม ตอนแรกห่มเฉียงบ่า ไปมาไปมาห่มคลุมแล้วนี่ อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาว หนาวขึ้น หนาวขึ้น